ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 20 จังหวัดวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 20 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคใต้นะครับ ฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออก ฝน 10% ของพื้นที่ และฝนน้อยที่สุดนะครับ ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล สาเหตุของภาคใต้ในวันนี้ที่มีฝนเพิ่มมากขึ้น 40% นะครับ เนื่องจากภาคใต้และอ่าวไทย จะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านมาเลเซีย ลงสู่ทะเลอันดามันทางตอนล่าง ในวันที่ 13-15 มีนาคมทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนประเทศไทยทางตอนบนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ และยังคงมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อน ปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ